มาพี่น้องบอกราคาเลยก่อนหมู่นะครับ 419,000 รถปี 2020 จด 2021 เป็นเครื่อง 1.9 ตัว S นะครับ สวยๆ งามๆ รถเก็บสภาพแต่งให้พร้อมเรียบร้อย พร้อมใช้งานบ่ต้องเอาไปแต่งไปเสริมไปเติมอีกนะครับดูชมได้นะครับ สีสันรอบคันสวยงาม 100%นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะครับ 8.5 ถึง 4 วงนะครับยางกะใหม่นะพี่น้องเด้อนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สะอาดเงางามนะครับ แม็กไลเนอร์เบิกใหม่นะครับแม็กไลเนอร์เบิกใหม่ยางเบิกใหม่แม็กเบิกใหม่นะครับทรงสวยๆกับราคาถูกๆ แค่ 419,000ผ่อนอยู่ 7,000 ปลายถึง 8,000 ต้น แล้วแต่เครดิตลูกค้าเด้อนะครับ เนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ เอาไปใส่บ่ได้เอาไปสอบเด้อพี่น้องนะครับ พร้อมใส่งานพร้อมแต่งรอให้พร้อมเรียบร้อย5ล้านถูกถูกแสนถูก 419,000 มาเบิงภายในสะอาดสะอ้านบักงามเลยนะครับ สีดำดำนะครับดำดำดูดุนะครับ แม้กระทั่ง แผ่นรองพื้นต่างๆ เบิกใหม่ทุกอย่างนะพี่น้องนะงามๆแบบนี้ภายในเป็นเบาะหนัง สีดำสวยๆ ไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีหลุด ไม่มีร่อนนะครับ สวยๆ แบบนี้คอนโซลหน้าดำๆ เงาๆ นะครับรถใช้งานน้อยๆ นะครับ เนี่ยสภาพดีๆ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ100%นะครับ กับราคาที่ผมให้ไปคุ้มหรือเปล่านะครับ กับการแต่งให้ของใหม่ให้ทุกอย่างของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับ กับราคาแค่ 419,000 บาท ใครอยากได้ใครสนใจสายด่วนมาหาผมได้เลย ที่เบอร์โทร 065 089 6968 รถเข้าจอดที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับ ที่แชร์ให้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีครับ